ค่ะสวัสดีลูกค้าช่องมีดสวยมีดคมมีดใช้งานเกษตรและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้ตรงกับวันหวยออกพอดีนะคะ วันที่ สิบหก เดือน เจ็ด ปี หกแปด นะคะ ลูกค้า ใครอุดหนุนนุชขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า สาธุ ค่ะมาเริ่มกันเลยเล่มที่หนึ่งนะคะ เล่มที่หนึ่งเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว ความกว้าง สองจุดสาม นิ้วนะคะ สันหนา ห้าจุดห้า มิลตัวด้ามไม้พยุงปักหมุดโมเสกครบสวยงามนะคะ หมุดโมเสกทองเหลืองนะคะ ความยาว ห้า นิ้ว ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้จะ ทดสอบคมมีดให้ชมสักสองเล่มนะคะ ลูกค้า เพราะว่า ถ้าทดสอบทุกเล่มมันจะคลิปจะยาวไปค่ะ มันจะตัดช้า ค่ะลองชมกันนะคะ ความคมของมีดก็จะประมาณนี้ค่ะลูกค้า เล่มนี้จะเป็นทรง เหน็บคล้ายๆออกกุขา ค่ะราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ ค่ะเล่มที่สองนะคะ เป็นมีดเหน็บนะคะ ใบขัดละเอียดเหมือนกันกับเล่มที่หนึ่งนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบจุดหก นิ้วนะคะ ความกว้าง สองจุดสี่ นิ้ว สันจะหนาอยู่ที่ หก มิล ตัวด้ามไม้พยุงปักหมุดโมเสกครบสวยงามนะคะ ความยาว ห้า นิ้วนะคะ เล่มนี้ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทรวมส่งนะคะ ใครพร้อมโอนโอนได้เลยนะคะ คุ้มกว่ากันเยอะนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาททุกเล่ม ค่ะทดสอบคมมีดเล่มที่สองนะคะ ความคมก็จะประมาณนี้นะคะ ลูกค้า สนใจเล่มไหนแคปหน้าจอ แอดไลน์ ศูนย์ แปด สอง เก้า สอง ห้า สอง เจ็ด สาม สอง ได้เลยนะคะ ค่ะเล่มที่สามนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง นิ้ว ความกว้าง สองจุดสาม นิ้วนะคะ สันหนา ห้า มิลตัวด้ามไม้พยุงปักหมุดโมเสก ครบสวยงามนะคะ ตัวด้ามความยาว ห้าจุดสอง นิ้วนะคะ เป็นงานขัดขาวนะคะ เล่มนี้ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทรวมส่งนะคะ ลูกค้าสนใจแคปหน้าจอแอดไลน์แม่ค้าได้เลยนะคะ ค่ะเล่มที่สี่นะคะ เป็น cutting ใบขัดขาวงานขัดละเอียดนะคะ เล่มนี้ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบจุดเจ็ด นิ้วนะคะ ความกว้าง สองจุดสาม นิ้ว สันหนา ห้าจุดห้า มิลตัวด้ามไม้พยุง ความยาว ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ ลูกค้า ความยาว ห้า นิ้วนะคะ ตัวด้ามเล่มนี้ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทรวมส่งนะคะ เป็นงานขัดละเอียด รับประกันงานสวยตรงปก รับประกันความคมของใบมีดทุกเล่มนะคะ ส่วนเล่มที่ห้าเป็นแลมโบ้ใบขัดขาว เป็นงานขัดละเอียดนะคะ ลูกค้า ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบจุดสาม นิ้ว ความกว้าง สองจุดสี่ นิ้ว สันหนา ห้าจุดห้า มิลนะคะ ตัวด้ามไม้พยุง ความยาว ห้า นิ้วนะคะ เล่มที่ห้า ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทรวมส่งนะคะ เป็นงานขัดละเอียดนะคะ ขัดใบละเอียดสวยงามมากค่ะ ค่ะเล่มที่หกนะคะ เป็นแลมโบ้งานตีผิวไฟนะคะ เล่มนี้เป็นงาน ตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนมนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบจุดสาม นิ้วนะคะ ความกว้าง สองจุ สี่ นิ้วนะคะ สันหนาอยู่ที่ หก มิลนะคะ ตัวด้ามความยาว ห้าจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ ลูกค้าเป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ ราคา หนึ่งพัน รวมส่งค่ะ เล่มที่หก ค่ะ ส่วนเล่มที่เจ็ดนะคะ เป็นมีดออกทรงบูวี่ค่ะ ช่วงปลายมีดนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะ ความกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา ห้า มิลนะคะ ตัวด้ามเป็นด้ามไม้พยุงฉลุลายความยาว ห้าจุดสาม นิ้วนะคะ ตัวใบมีดแต่งลายศิลปะสวยงามค่ะลูกค้า รับประกันความคม รับประกันงานสวยตรงปกค่ะ เล่มนี้ราคาพิเศษ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ ค่ะ ส่วนเล่มที่แปดเป็นมีดทรงดาบค่ะลูกค้า ลายเกล็ดมังกรนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบสี่จุดสอง นิ้วนะคะ ความกว้าง หนึ่งจุดห้า นิ้ว สันจะหนาอยู่ที่ สามจุดห้า มิลนะคะ ตัวด้ามเป็นด้ามไม้พยุงฉลุลายความยาว ห้าจุดสาม นิ้วนะคะ ลูกค้า ทรงจะแปลกๆหน่อยนะคะ ลูกค้า <laughs> เป็นงานลายเกล็ดมังกรนะคะ สวยงามมากค่ะ พิเศษนะคะ เล่มนี้ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาททุกเล่มนะคะ แต่นุชคิดว่าใครพร้อมโอนโอนได้เลยคุ้มกว่ากันเยอะค่ะลูกค้า